สวัสดีครับพวกผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายของปีละ 31 ธันวาคม ก็จะมาเป็นคอนเทนต์มหากาพย์เลยนี่ เรียกว่า ยกตะกร้ามาเลยนะครับ กับ รองเท้าประจำปี 2566 หรือปี 2023 ที่ ยังอยู่กับผมในวันสิ้นปีวันนี้นะครับ ก็เลือกมาทั้งหมด 7 คู่นะครับ จริงๆมี 8 คู่แต่ว่ามีพูม่าคู่หนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่มันวิ่งแล้วล่ะ ผมเน้นใส่ทำงานละ ก็เลยไม่ได้พูดถึง อ่ะ เดี๋ยวจะไปไวๆนะครับ เริ่มที่คู่แรก นี่ 361 Flame 2.0 นะครับ เรียกว่าเป็นตัวยอดนิยมเลย ก็ได้กับ 361 ในปีที่ผ่านมาทำไมผมถึงหยิบมันมาพูดคู่แรกก็ขอบอกก่อนว่าผมเรียงจากความชอบจากน้อยไปมากนะครับในคลิปนี้ คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่เบามากๆนะครับ ในไซส์ 45 ของผมเนี่ย น้ำหนักอยู่เพียงแค่ 222 กรัม ซึ่งมันเบามากๆเลย แต่ว่า ทำไมผมถึงให้มันอยู่อันดับสุดท้าย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สำหรับท่าวิ่งผมรู้สึกว่าความไหลมันยังน้อยไปนิดนึง เมื่อเทียบกับรองเท้าคู่อื่น ความ เด้ง ความดีดมันยังน้อยไปนิดนึง เป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะครับ วิ่งแบบ easy pace 5 ปลาย 6 ต้น 6 กลางอะไรเงี้ย ชิวๆวิ่งสบายมากเลยนะครับ ข้อดีของมันคือน้ำหนักเบา ราคาถูกนะครับ ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียคือนี่ เอาโซมีไม่ครอบคลุมจนถึง ขอบนะครับ มันก็จะมีอาการว่า มันจะสึกง่ายนิดนึงตรงนี้ ขนาดว่าผมเป็นคนไม่ได้ลงส้นนะ อันนี้คือเท้าขวาผมเวลาขับรถมันก็จะเหยียบอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้รองเท้าสึก ความดีดเด้งคู่นี้ถามว่าเป็นยังไง feeling มันคล้ายๆ Next Percent แต่ความดีดเด้งมันจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าโฟมมันแห้งๆไปนิดนึงคือ โฟมมันก็มีความนุ่มนะ แต่มันเป็นความนุ่มแน่นคล้ายๆตัว Endorphin Pro แล้วแผ่นคาร์บอนนะครับ มันจะไม่ได้มีตรงปลายจนสุดเนี้ย เวลาผมเป็นคนลงเท้าอย่างนี้นะครับ แล้ว toe off ไปอย่างนี้ พอ toe off มันลงมาถึงตรงนี้มันงอนิดนึง ก็เลย รู้สึกว่า ประมาณนี้แล้วกัน ผมเอาไว้วิ่ง easy นะคู่นี้ วิ่ง easy วิ่ง long run โอเคนะครับ ราคาก็ถูกดีความทนทานโอเค นี่เอาโซจะเห็นว่า มันยังไม่สึกเลยนะครับ แม้มันจะผ่านไปแล้ว 150 กิโลเมตรก็ตามนะครับ จบไปคู่แรกกับ 361 Flame 2.0 ออกการเลือกไซส์นะครับ เลือก ตรงไซส์ EU นะครับ ไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ ต่อมา เบอร์ 2 จากค่ายเดียวกัน อุ้ยจะเพิ่งจะสังเกตว่าตะกร้านี้คือ 361 ล้วนๆเลย ต่อมาคู่นี้ผมชอบมากๆ 361 Furious Furious ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Furious Future นะครับ คู่นี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า 361 Hurricane แต่จริงๆ Hurricane กับ Furious มันเป็นคนละรุ่นกันนะครับ คือโฟมมันอะหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าเจ้า Furious มันจะ มีความ firm ความเด้งมากกว่าเจ้าตัว Hurricane นะครับ 361 Furious คู่นี้เป็นรุ่นที่ว่าเหมือนว่าเป็นแบบ Underrate นิดนึงของ 361 คือผมไม่ค่อยเห็นคนนิยมใช้กันเท่าไหร่ ทั้งที่จริงๆอ่ะ มันมีความดีดเด้งมากกว่าเจ้า Flame 2 มากเลย ดีดเด้งมากคู่นี้เด้งมากเลยนะครับ ด้วยทรง Meta Rocker ของมันเนี่ย จะเห็นว่ามันโหด โหดมากแล้วเอาโซก็โคตรถึกโคตรทนเลยคู่นี้ก็วิ่งไปเป็น100กิโลแล้วก็ไม่มีการสึกนะครับ แผ่นคาร์บอนมันจะมีความใหญ่ กว่าหนากว่าเจ้าตัว Flame นะครับ แล้วความดีดเด้งมีเยอะกว่ามากแผ่นคาร์บอนจะเห็นว่ามันมีแรงส่งที่สูงและโฟมอะครับ นี่โฟมหน้าเท้านี่ดูนะ ดูนี่นี่นี่คือโฟมหน้าเท้านี่คือทั้งหมดคือความสูงแบบจริงๆอะคือสูงแบบ ผมว่าเกือบเกือบ4เซนเลยมั้งเนี่ย น่าจะสัก30 30 กว่า 35 36แถวๆนั้นเลยนะครับ คือแบบ แล้ว upper นะครับเป็น เหมือนเป็นผ้าคล้ายๆ Vaporweave แต่ว่ามันจะมีความหนามากกว่าเจ้าตัว Flame 2นะครับ มันจะมีความหนากว่า และหน้าเท้ามันจะค่อนข้างเรียวกว่า ตรงนี้ท่านที่เท้ากว้างอาจจะไม่ได้ happy กับมันสักเท่าไหร่นะ แต่ผมเท้าเรียวผมจะ happy กับมันมากนะครับ ข้อติของคู่นี้คือเรื่องระบบร้อยเชือก ซึ่งจะเห็นว่ารูมันยุบยับมากเลย แล้วเวลาร้อยมันจะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการไล่เชือกมันค่อนข้างยาก และของ 361 ผมสังเกตนิดนึงนะครับ คือไม่ว่าจะเป็น Flame 2 Flame 3 หรือว่าจะเป็นเจ้า Furious อ่ะ คือมันเป็นรองเท้าที่มันมีการถอดใส่ค่อนข้างยาก เพราะว่าจะเห็นว่า heel cup มันจะค่อนข้างอ่อนนะครับ ในทุกรุ่นเลยของ 361 ดังนั้นเวลาการจะถอดจะใส่ต้องคลายเชือกจนเกือบหมด นะครับ แต่คู่นี้ ผม happy มากวิ่งแบบดีวิ่งเด้งเลย แต่ข้อตินิดนึงก็คือน้ำหนักมันจะมากนิดนึงในไซส์ 45 นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 260 กรัม ก็ถือว่า นิดนึงแต่ก็มันก็คือเป็นรองเท้าที่จริงๆเอาไว้ คู่นี้ผมชอบวิ่ง tempo วิ่ง long run กับมันนะ ผมเอาไปวิ่งถึง half มาแล้วโอเคเลยคู่นี้สบายมาก 361 Furious ครับ ต่อมา ปั๊บ หลายท่านสงสัยแล้วว่า เฮ้ย ไหนบอกว่าเรียงตามความชอบวะ แล้วทำไมตัวท็อปมันถึงมาอยู่ เร็วอย่างนี้นะครับ คู่นี้คือ 361 Furious Future นะครับ สี Micro Star คู่นี้เป็นรองเท้าวิ่งที่ดุที่สุด มันคือเทคโนโลยีขั้นสุดของ 361 ไม่ว่าจะเป็น โฟม CQT Extreme ซึ่งเป็นโฟมที่มันนุ่มนะ เอาจริงๆ โฟมนุ่มนะครับ แต่แผ่นคาร์บอนของมันเนี่ย มีสัน 3 สันที่ทำให้มันเกิดความแข็งงอไม่ได้ แต่คู่นี้ผมวิ่งไปประมาณหลายสิบโลแล้ว จะเห็นว่ามันเริ่มงอได้ละง่ายขึ้นนะครับ วิ่งง่ายขึ้นเยอะเลยตอนนี้ คู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่ต้องให้เวลากับมันสักนิดนึง คือมันเป็นรองเท้าที่ โฟมนุ่มแต่แผ่นคาร์บอนของมันมีความแข็งมากๆ ต้องใช้เวลาประมาณ 50-60 กิโลเมตรแล้วมันจะวิ่งง่ายขึ้น ซึ่งผมไม่ได้คิดไปเองเพราะอะไร เพราะผมมีมันอยู่ถึง 2 คู่ แล้ว เฮ้ยทำไมมี 2 คู่ คู่แรกคือคู่สีส้มผมซื้อมาด้วย ตรงไซส์นะครับ มันจะเหลือ พื้นที่ข้างหน้าประมาณ 1 นิ้วโป้ง ประมาณอย่างนี้ ซึ่ง เอาจริงๆหลายท่านจะบอกว่าเจ้ารุ่นนี้มันหลุดส้นแต่ผมจะบอกสาเหตุที่แท้จริงของการหลุดส้นของมัน มันหลุดส้นเพราะแผ่นคาร์บอนของมันครับ ตอนแรกอะผมโทษมันว่าเฮ้ย ตัวเนี่ย Heel Lock เนี่ย มันนิ่มแล้วมัน ลื่นอะมันหลุดอะมันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้บอกว่าแต่พอผมไปจับ Flame 3อะมันเป็นวัสดุเดียวกันเลยนิ่มๆเหมือนกันเลยแต่มันไม่หลุดส้นแต่คู่นี้มันหลุดส้นเพราะอะไรเพราะแผ่นคาร์บอนที่มันแข็งมากๆเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยลงไปปึ๊ก แผ่นคาร์บอนมันจะ งัดดึงอ่ะมันเป็นการงัดดึงอ่ะแผ่นมันขืนนะครับแผ่นมันขืนทำให้ส้นเท้ามันมีการลื่นหลุดและรุ่นนี้ไม่มีรูร้อย runner loop นะครับแต่จริงๆอ่ะเขา มีการ หุ้มถึงตรงนี้เราสามารถเจาะได้นะ คู่นี้ upper ดีมากผมชอบมากเลย upper มันเป็นแบบผ้าแบบเหมือน atom knit เลยนะพูดกันตรงๆก็เหมือน atom knit เลย มันจะมีความยืดหยุ่นระบายอากาศดีและมีน้ำหนักเบานะครับโดยที่ น้ำหนักอยู่ประมาณ250คู่นี้ประมาณ240กรัมคู่นี้ผมจะลดมาครึ่งไซส์พอลดมาครึ่งไซส์แล้วมันได้ความกระชับที่ดีมากปัญหาหลุดส้นหายไปแต่ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นมาคือผมไม่สามารถที่จะ long run กับมันได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าหน้าเท้ามันจะเหลือแค่เนี้ย มันเหลือน้อยมากเลยเหลือมาครึ่งนิ้วโป้งผมวิ่งแค่ประมาณ10โลก็นิ้วเท้าชนแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นปัญหาสำหรับเรื่องไซส์ของรุ่นนี้แต่ตอนนี้ออกรุ่น 1.5 มาแล้วนะครับรุ่น 1.5 เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยน upper จาก upper ชิ้นเดียวไงเป็น upper แบบมีลิ้นนะครับแล้วก็น่าจะแก้ปัญหาเรื่องความกระชับได้นะครับก็เห็น ท่านที่ได้ลองแล้วบอกว่ามันมีความกระชับขึ้นและบอกว่ามันนุ่มนวลขึ้นด้วยแล้วถ้าผมได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็รอดูก่อนผมอาจจะปล่อยเจ้าคู่ส้มนี้ไปก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเคยเอาไปลงมาราธอนแล้วแล้วผมก็คิดว่าถ้าผมจะลงมาราธอนอีกทีผมคงจะไม่หยิบมัน ไปมาราธอนแล้วผมหยิบคู่อื่นที่มันสบายกว่าดีกว่าอ่ะต่อมา อันดับต่อไป อ๋อลืมพูดถึง คู่นี้การใช้งานคือ Tempo Interval แล้วก็ long run ก็ได้นะครับแต่คู่นี้ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ผมจะใช้แข่ง 5K 10K ด้วยเพราะมันกระชับกระชากรุนแรงโหดดิบเถื่อนคือการผลักของคู่นี้มันเป็นการแบบ ลงเท้าปุ๊บมันผลักแล้วดีดจากแผ่นคาร์บอนทันทีไม่ใช่รองเท้าเด้งนะครับไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งเป็นรองเท้าแน่นดีดดิบๆเลยนะครับ ส่วนคู่นี้เอาแข่ง ฮาล์ฟมาราธอน full มาราธอนได้สบายแต่คู่อื่น สบายกว่า แต่ความแรงมันแรงจริงๆต่อมาออกนอกค่าย361กันบ้างกับอันดับต่อไปนะครับก็เป็นเจ้า Xtep 160x 5.0 champion คู่นี้ผมขอเรียกมันว่าเป็นแบบ พี่น้องของทาคุมิเซน8คือมันเป็นรองเท้าที่มันค่อนข้างจะดีดนะ มันไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งนะถึงหลายๆท่านจะบอกว่า Xtep นะนุ่มเด้งแต่คู่นี้ถ้าเราสังเกตดูจริงๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างบางนะครับแต่มันก็ไม่ได้บางขนาดนั้น นะส่วนสูงจริงๆก็ประมาณ31 36แต่แถวเนี้ยมัน ไม่บางนะ ก็ค่อนข้างหนาประมาณ Endorphin Pro แหละ แต่ผมรู้สึกว่าโฟมมันจะมีความแน่นนุ่มแน่นนิดนึงอ่ะมัน แต่ตอนนี้วิ่งไปประมาณ 30 โลแล้วเริ่มนุ่มขึ้นนะครับ แต่ก็คือ ความนุ่มของมันอ่ะของรุ่นนี้มันนุ่มที่ส้นนะ ผมจับดูมันนุ่มที่ส้นแต่หน้าเท้าโฟมมันจะมีความแน่นกว่า คู่นี้แผ่นคาร์บอนของเขาจะเป็นแผ่นคาร์บอนที่มีการเจาะรูนะครับ นี่จะเห็นเลยว่ารูทะลุเข้าไป แผ่นคาร์บอนเจาะรูตรงนี้ไม่ใช่ข้อเสีย แต่เป็นข้อดีด้วยซ้ำคือ เห็นไหมครับ แผ่นคาร์บอนมันจะงอง่ายขึ้นและดีด feel คล้ายทาคุมิเลยทาคุมิก็แผ่นไม่ได้แข็งมากเหมือนกันจะเป็น Energy Rod ใช่ไหมครับ คู่นี้แข่งสั้นดีมากตอนนี้ PB 5K ผมอยู่กับคู่นี้นะครับ ความดีงามของ Xtep ก็คืองานประกอบที่เนียบมากๆ upper บางเบา upper ผมชอบมากที่สุดแล้วของปีนี้ ผมให้คู่นี้เป็น upper ที่ดีที่สุดเลย เอาโซให้มาเต็มแผ่น ความทนทานหายห่วงไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความทนทาน แผ่นคาร์บอน T700 มีแรงดีดที่ดีนะครับ แล้วมีการเสริมปีกด้านในช่วยสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนก็ช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน คู่นี้ถ้าดูราคาอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพของมันว่างั้นดีกว่า ก็คือผมวิ่งประมาณนี้pace แบบ4ปลาย5 6อะไรเงี้ยก็ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคลิกกับมันเท่าไหร่ แต่ท่านที่ชอบก็จะชอบเลย แต่ผม ยังไม่ให้มันเป็นขนาดนั้นอ้อคู่นี้การใช้งาน Tempo Interval แข่ง 5K 10K เท่านั้นพอเกิน 10K ไปผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้แล้วคู่เนี้ย <laughs> จะไม่ใส่ซะแล้วอ่ะต่อมา อันดับ 2 ของผม ซึ่งจริงๆอ่ะมันตีกันมากเลยอันดับ 2 อันดับ 1 คือผมเลือกยากมากๆเลย นะครับผมเลือกยากมากเลย เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ถูกใจผมมากทั้งคู่เลยนะครับ 361 Flame 3.0 มันเป็นลูกรักของผมตอนนี้เลย นะครับ แผ่นคาร์บอนที่มีการปรับมาใหม่ มีการเจาะรูและมีความ aggressive ที่สูงมาก มีแรงเด้งแรงดีดที่ดีมากอ๋อเมื่อเช้าผมเพิ่งวัดความสูงจริงๆไป หน้าเท้านี่มันเต็มอย่างเงี้ยนะ ให้ถ่ายว่าเท่าไหร่ หน้าเท้าสูง 35มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็drop 6 ส้นเท้าจึงจะสูง 41มิลลิเมตรไอ้ตรงเนี้ยว่าถ้าวัดข้างนอกจะดูเหมือน 5 เซนแต่ข้างในมันจะลึกลงไปประมาณ 6 เซนไอ้6มิลเนี่ยนะครับ ประมาณ 41มิลลิเมตรเลย นะครับ มันเป็นรองเท้าที่ stack height สูง และมันไม่นุ่มยวบครับ มันเป็นความนุ่มแน่นแต่ว่ามันนุ่มกว่าเจ้า Flame 2.0 นะ หลาย ๆ ท่านบอกว่ามันแข็งกว่า 2.0 2.5 แต่ผมว่ามันนุ่มกว่า และแผ่นคาร์บอนของมันที่มีความ aggressive สูงมาก และมีการเซาะร่องอะไรที่เป็นแบบช่วยมากให้แบบมันเข้ากับท่าวิ่งผมมาก มัน โอ้มันดีดเด้งมากแล้ว upper อ่ะ upper ดีมากเลยตัวเนี้ย แต่ผมว่า upper ของ Xtep ยังดีกว่านะ นิดนึงนิดนึง แต่เรื่องการระบายอากาศดีและตัวเนี้ยผมแอบรู้สึกว่าหน้าเท้ากว้างกว่า Xtep ด้วยนะครับ เอาโซมีการยึดเกาะที่ดีมากและโฟมตัวใหม่ที่เขาเรียกว่าอะไร CQT Frame จากเดิมเป็น Quick Frame CQT ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อโฟมเดียวกันหรือเปล่า แต่ผมว่าเขามีการจูนมาใหม่ให้มันมีแรงเด้งส่งที่ดีกว่าเจ้าตัวของ Flame 2.0 คือมันมีแรงส่งสูงกว่า มันไม่มีความรู้สึกว่าเหยียบไปแล้วมันแห้งๆ เหมือนเจ้า Flame 2.0 นะ คู่นี้มีความดีดเด้งกว่าแผ่นคาร์บอนมีการดีดที่ชัดเจนกว่ามากๆ เป็นรองเท้าที่ผมชอบมากใส่ทีไรวิ่งเร็วเสมอ คู่นี้ถ้าผมใช้งานผมจะใช้แข่งได้แต่ 5K ยัน 42K เลยทีเดียวนะครับกับคู่นี้เพราะว่ามันน้ำหนักเบาด้วยไซส์ 11 US น้ำหนักอยู่เพียงแค่ 231 กรัมนะครับหนักกว่าเจ้า Flame 2.0 เพียง 9 กรัมเอง และพอมันเด้งกว่ามันก็เลย 9 กรัมเนี้ยมันไม่รู้สึกกันนะครับ ต่อไป ที่ 1 ในใจของผมในปีนี้ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Apexbeat Swift นะครับ Apexbeat Swift โฟมสูง 40 32 นะครับ ซึ่งเป็นโฟมที่สูงมากและเป็นโฟม Super Critical นะครับ Super Critical แล้วไม่ธรรมดา ใช้วัสดุเป็น Pebax ครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับไอ้พวกในตะกร้าเนี่ยทั้งหมดอ่ะจะเห็นว่าโฟมพวกนี้มันจะมีความลักษณะมีความทึบๆหน่อย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นความนุ่มเด้งที่แท้จริงเลย มันคือนิยามของคำว่านุ่มเด้งครับ Apexbeat Swift นุ่มมาก เด้งมาก ไหลมาก โกงมาก นี่คือสิ่งที่ผมจะบอก แผ่นคาร์บอนของเขาอะมีความแข็ง มากๆนะเฮ้ยแต่ว่ามันงอง่าย งอง่ายเพราะอะไร เพราะโฟมนุ่ม โฟมมันไม่ขืนไม่ดึงนะครับเพราะตอนนี้ถ่ายอยู่ในสถานที่อาจจะมีเสียงเข้ากล้องนิดนึงนะครับ ก็ขออภัย มันนุ่มมากเด้งมากไหลมากๆ มันเป็นรองเท้าที่มันจะวิ่งเร็วกว่าที่เรารู้สึกอยู่เสมอ ประมาณสัก 20 วิ สมมุติว่าคุณคิดว่าคุณวิ่งสัก pace 5ครึ่ง pace จริงจะอยู่ประมาณ 5.1 แค่นั้นเอง หรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำยิ่งวิ่งมันยิ่งไหล ยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเป็นรองเท้าที่ มันโกงอ่ะ มันเหมือนเราขับแบบรถเครื่องใหญ่ๆที่มันไม่มีเทอร์โบอะเวลาเร่งมันจะเนียนๆมาตามรอบเลยแบบวุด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 ไอ้พวกนี้มันจะเหมือนรถเครื่องเทอร์โบอะมันต้องกดนิดนึงพอถึงจุดปุ๊บเครื่องติดเทอร์โบทำงานใบมา boost มามันถึงจะมา แต่คู่นี้มันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของความทนทานเนี่ยหายห่วงและตามสไตล์ Apexbeat นะครับ upper ระบายอากาศดีและไม่อมเหงื่อนะครับ ถ้าจุดที่ผมจะตินิดนึงของ upper นะครับก็คือไอ้ตัวลายๆตรงนี้ถ้าเกิดเราใส่ถุงเท้าบางมันอาจจะมีการเสียดสีบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ถุงเท้าหนาก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องหนาขนาดหรอกแค่ไม่ใช่บางเกินไปอ่ะ อย่างปกติผมใส่ถุงเท้า Dorima นะอันนั้นมันบางไปนิดนึงอาจจะมีการขูดๆมั้งแต่ถ้าเกิดใส่พวก personal best หรือว่าใส่ของKalenji Kiprun อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ เชือกหลายท่านบอกว่าเชือกสั้น ผมก็ไม่เจอปัญหามันสั้น ลิ้นย่นก็ไม่เจอปัญหาว่ามันย่นนะครับ การล็อกข้อเท้าดีมากเลยตามสไตล์ Apexbeat นะครับ มันทำได้ดีตั้งแต่รุ่นแรกแล้วมีการบุมาที่โอเคเลย น้ำหนักก็ถือว่าเบามากอยู่ประมาณ 220 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ในไซส์ 11 US 29 เซนติเมตรนะครับ คู่นี้ โอ้โห หาจุดติยากมากเลยนอกจากเรื่อง upper สีกับนิ้วนิดนึงเนี่ยนะครับ นอกนั้นคือดีมากความดีดเด้งดีมากให้เป็นที่ 1 ของปีนี้ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้าในปี 2023 ของผมทั้ง 7 คู่ที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับ แล้วปีหน้า ตั้งเป้าว่าจะรีวิวสักเดือนละคู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เดือนละคู่หรอกเพราะว่า <laughs> ก็ไม่ได้มีงบประมาณมากนะครับ เงินเดือนยังน้อยอยู่ แต่จะพยายาม รีวิวรองเท้าที่น่าสนใจนะครับในปีหน้าโดยที่จะเป็นรองเท้าที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่สูงมากตามสไตล์ผมก็คือรองเท้าประมาณนี้ 3,000 4,000 หรือ 2,000 ลงมาอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นรองเท้าที่แบบทุกท่านเข้าถึงได้แบบไม่ต้องแพงมากอะไรเงี้ยผมหลังๆคือผมไม่ได้ไปเล่น Nike Adidas แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าในการที่ผมมาเล่นรองเท้าไทยรองเท้าจีนเนี่ยมันประสิทธิภาพมันไม่ได้ทิ้งกันเลยนะครับสำหรับการที่ผมวิ่ง pace 4 5 6 อย่างเงี้ยมันแล้วประหยัดเงินไปได้เยอะความทนทานก็โอเคนะครับก็อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจดูนะครับลองจะบอกว่าในวงการวิ่งเนี่ยรองเท้ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มันไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุดครับมีแต่รองเท้าที่จะเข้ากับทุกท่านนะครับชอบไม่ชอบมันเป็นเรื่องจริตส่วนบุคคลละเพราะว่า <coughs> เอาง่ายๆเลยคู่นี้คนชอบกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แต่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่หรืออย่าง Next Percent นะผมก็ไม่ค่อยชอบเลยแต่ว่าผมเนี่ยรักมากเลยกับเจ้าสองคู่เนี้ยก็คือแบบโอ้โหเนี่ยแบบสุดยอดผมรักมากเลยสองคู่เนี่ยนะครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมก็ได้ก็นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับสำหรับการวิ่งท่าวิ่ง น้ำหนักการลงเท้ารูปเท้าความชอบพื้นที่ที่วิ่งจะบอกพื้นที่ที่วิ่งยังแตกต่างกันเลยวิ่งพื้นปูนวิ่งพื้นยางก็แตกต่างกันนะครับ ก็เลือกที่ชอบใส่ที่ใช่แล้วการวิ่งจะมีความสุขครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการวิ่งและทุกๆด้านนะครับในปี 2024 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ